สวัสดีครับ ผมจิรเดช รถบ้านนะครับผมวันนี้นะครับมานำเสนอนะครับรถสวยๆแต่งให้หล่อๆพร้อมใช้เหมือนเดิมนะครับผม คันนี้นะครับเป็น Toyota Camry นะครับผม โฉม ACV สี่สิบ นะครับตัวรถนะครับเป็นตัวท็อป สองจุดสี่ วี นะครับ Push Start ท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันแปด นะครับ นี่ครับ จัด fitment จัดทรงให้หล่อๆนะครับผมล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับยางใหม่ บี ยี่สิบสี่ ทั้งสี่เส้นนะครับเบิกใหม่ สีสันรอบๆตัวรถประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับผม ตัวถังสวยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ เป็น สองจุดสี่ วี นะครับนี่ครับไฟท้ายสวยๆใสๆนะครับ ตัวจริงหล่อเลยนะครับผมเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเจ้าของเก่า service ถึงมากนะครับ เพิ่งเก็บงานไปทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับมีบิลให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองไปดูภายในกันนะครับผม ภายในสวยสะอาดนะครับเบาะหนังนะครับไม่แตกไม่ขาดนะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อป สองจุดสี่ นะครับมีม่านหลังไฟฟ้านะครับใช้งานได้นะครับ แอร์หลังนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผ้าหลังคาสวยสะอาดเลยนะครับ แผงประตูสวยทั้งสี่บานนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับใช้งานได้ปกตินะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control ใช้งานได้ครบ ครับ ติดตั้งจอ Android เพิ่มนะครับพร้อมกล้องถอยหลังนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับมี push start นะครับ เบาะสามารถปรับ ปรับเป่าลมขึ้นมาจากเบาะได้นะครับทั้งคู่หน้าใช้งานได้ปกตินะครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับใช้งานได้นะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบเลยนะครับ รถขับดีมากนะครับเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับใช้งานได้เลย สวยๆใสๆเลยนะครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกใสๆนะครับ สวยมีเสน่ห์เลยนะครับผม แต่ลองไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวถังสวยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับเนี่ยครับห้องเครื่องสวยเลย ครับ เครื่องยนต์เดินนิ่มเรียบนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับเครื่องเกียร์จบๆนะครับผมยางแท่นเครื่องแท้ทุกตัวนะครับเพิ่งเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยซีลเครื่องต่างๆท่อน้ำต่างๆที่ว่าไม่ดีเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับผม เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับใช้งานได้เลยโชคเบิกแท้ใหม่ทั้งสี่ต้นนะครับ สำหรับ Camry ACV สี่สิบ คันนี้นะครับราคาเปิดไว้ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับจัดได้เต็มนะครับฟรีดาวนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็เรียนเชิญที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านนะครับตลาดรถยนต์ดีชัวร์ล็อก บี หนึ่ง นะครับผมถนนกาญจนาภิเษกบางแค หรือว่าโทรนะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ หก ศูนย์ สี่ สอง ห้า หกนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับ